สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับ teacher ผึ้งอีกแล้วนะคะ ในวิชาภาษาไทยค่ะ แต่เอ๊ะเด็กๆคะวิชาภาษาไทยวันนี้ teacher จะพาเด็กๆ ไปเรียนรู้พยัญชนะตัวไหนเด็กๆ อยากรู้ไหมคะ ถ้าอยากรู้แล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มเรียนพร้อมกันเลยค่ะ
Teacher ให้เด็กๆหยิบสมุดแบบฝึกหัดคัดลายมือวิชาภาษาไทยขึ้นมานะคะ Teacher ให้เด็กๆเปิดไปที่หน้า 27 นะคะ วันนี้เราจะมาเขียนถอถุงกันนะคะ วิธีการเขียนก็คือให้เด็กๆม้วนหัวกลมๆก่อนนะคะ เด็กๆเห็นลูกศรไหมคะ ตรงนี้นะคะ เริ่มจากการม้วนหัวกลมๆ ลากเส้นตรงขึ้นไป ลากขึ้นทำปากให้ถอถุงนะคะ โค้งและลากเส้นตรงลงมา อีกครั้งนะคะ ม้วนหัวกลมๆ ทำปากโค้งและลากเส้นตรงลงมา ถอถุงอ่านออกเสียงถอ เด็กๆพูดตามนะคะ ถอถุงอ่านออกเสียงถอค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ เด็กๆทำกันได้ไหมคะ ไม่ยากใช่ไหมคะ ถ้าเด็กๆทำเสร็จแล้วอย่าลืมส่งคลิปการบ้านมาให้ teacher ดูด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ
วันนี้หมดเวลา bye bye นะเธอ คิดถึงเธอเสมอโบกมืออำลา พบกันด้วยรอยยิ้มพบกันวันหน้า ยิ้มกันหน่อยสิจ้าโบกมือ bye bye